กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมบุญมีสุรโคตรสมาชิกวุฒิสภาท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ผมมีเรื่องหารือ ในแผนการบูรณาการการบริหารจัดการน้ำที่แก้ไขปัญหาเรื่อง น้ำท่วม น้ำแล้งซ้ำซากท่านประธานที่เคารพครับปีนี้ เราได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติเรื่องน้ำท่วมนี่ค่อนข้างที่จะหนักเพราะฉะนั้นเวลานี้ผมอยากจะหารือนะครับว่าในกรณีที่ ผมเองได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ ยังมีปัญหาอยู่ก็คือเรื่องของการทำงานในเชิงบูรณาการท่านประธานที่เคารพครับระดับประเทศนี่ คณะกรรมการนี่โดยท่านรองนายกเป็นประธาน ทีนี้พอมาเป็นคณะกรรมการลุ่มน้ำนี่ทั้งหมดมันมีอยู่ยี่สิบสองลุ่มน้ำ ซึ่งโดยท่านผู้ว่าเนี่ยเป็นประธาน โดยตำแหน่งอยู่แล้ว กรณีที่เราได้ไปเห็นในหน้างานนะครับท่านประธานที่เคารพครับเวลาท่านผู้ว่าติดภารกิจก็จะมอบรองท่านผู้ว่าไป ท่านรองติดก็จะมอบให้ปภไปเพราะฉะนั้นลักษณะการทำงานเนี่ย ถ้ามันไม่ต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ไม่แม่นยำเนี่ย ปัญหาเกิดขึ้นทีนี้พอมาดูระดับอบจ อบทเทศบาลอบตท่านประธานที่เคารพครับ ก็จะเป็นเหมือนกันถ้า คนแรกเนี่ยติดภารกิจก็จะมอบหมายลักษณะงานเหมือนมอบหมายคืองานลักษณะเช่นนี้มัน มันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียทีนี้ แต่ข้อเสียก็คือการทำงานซึ่งมัน มันไม่ได้ตอบโจทย์ที่จะแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นผมเห็นปัญหาว่า กรรมการลุ่มน้ำ ที่ผมเห็นชัดเนี่ยคือลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีเนี่ยครับชัดเจนมากเวลาเรียกประชุมแต่ละครั้งนี่ ท่านประธานก็จะเปลี่ยนคนใหม่ไปเรื่อยเปลี่ยนคนใหม่ไปเรื่อยพอคนใหม่ไปไม่รู้เรื่องไปนั่งอยู่เฉยๆครับไม่ได้พูดไม่ได้จาอะไรเลยอันนี้คือปัญหาเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก จากอุทกภัยครั้งนี้ แล้วบอกได้ไหมว่าถ้าเกิดขึ้นอีกปีหน้า เรามีแผนรองรับเรื่องนี้ยังไงที่จะแก้ไขเพราะฉะนั้น จังหวัดเองที่คณะกรรมการลุ่มน้ำที่เป็นตัวแทนจากภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมพาณิชย์ หรือว่าระบบนิเวศ น้ำผู้อุปโภคบริโภคเนี่ยถ้าไม่มีตัวแทนไปเนี่ย งานก็จะเกิดปัญหา ปัญหาสุดท้ายเนี่ยที่ที่เห็นชัดมากเนี่ยนะครับว่ากรณีที่จะท่องน้ำไปสู่ปลายทางก็คือที่แม่น้ำโขงที่ที่อุบลเนี่ย อบต คงบางบางบางแหล่งน้ำที่มันเชื่อมกันระหว่างอบตอบตเนี่ยแล้วเชื่อมระหว่างอำเภอเนี่ย ถ้าคนไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนแน่นอนว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องยากมากท่านประธานที่เคารพครับก็อยากจะฝากไปยังหน่วยงานข้างบนนะครับว่าเรื่องนี้ท่านจะท่านจะแก้ไขยังไงท่านบอกได้ไหมว่าปีหน้าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วปีถัดไปปีหกเจ็ด หกแปดมันจะไม่เกิด ถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเป็นอยู่เช่นนี้ผมเชื่อว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมซ้ำซากน้ำแล้งซ้ำซากนี่ มันแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากว่าเรื่องนี้เราจะแก้ยังไง กรณีที่ท้องถิ่นเองนี่นะครับว่าท่านต้องไป มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ กับ ทรัพยากรน้ำธรรมชาติยังไง นะครับแล้วกรณีอีกเช่นหนึ่งขออนุญาตท่านประธานว่าในกรณีที่ ที่ ไอ้ชาวบ้านหรือว่าเกษตรกรที่เขามีความต้องการในเรื่องที่จะเข้าถึงพลังงานอย่างกรณีพลังงานจังหวัด ท้องถิ่นต้องไปเป็นแอดมินนะครับ กับพลังงานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่าอบจเนี่ย ท้องถิ่นหรือว่านายกเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รู้เรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัญหาว่าแทนที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องได้กลับกลายเป็นเสียโอกาสเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากท่านประธานไปยังผู้บริหารว่าเรื่องนี้เราจะแก้ไขยังไงการทำงานที่มันจะต่อเนื่องและก็ แม่นยำจริงๆที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนจริงๆครับท่านประธานที่เคารพครับ